สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาเล่าเรื่องทางการทหารนิดนึงย้อนหลังไปวันที่ 24 กรกฎาคมถึง 28 กรกฎาคมที่มีการปะทะ ระหว่าง กองทัพไทยกับกองทัพกัมพูชานะครับที่บริเวณชายแดนโดยเฉพาะเทือกเขาแถบเทือกเขาพนมดงรักนะครับในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 ก็ มันมีคลิปบางคลิปหลุดออกมาแล้วผมก็เอะใจซึ่งส่วนตัวผมเองไม่แปลกใจอยู่แล้วเพราะว่าผม พอรู้เรื่องการทหารแล้วก็เรื่องการใช้อาวุธของกองทัพไทย ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการนำอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมาร่วมใช้ทั้งสมัยเก่าแล้วก็สมัยไฮเทคทันสมัยนะครับซึ่งกองทัพไทยต้องชมเลยนะครับว่าบูรณาการทางการรบได้เยี่ยมมาก นะครับใช้ทั้งอาวุธเก่าและอาวุธใหม่ผสมผสานแล้วก็เป็นอาวุธจากต่างค่าย จากทั่วโลกทั้งจีนอเมริการัสเซียเราใช้อย่างดีที่สุดนะครับ ก็ อาวุธที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเป็นปตอครับปืนต่อสู้อากาศยานนะครับ 40 L70 นะครับ ที่ผมไม่คิดว่าเราจะนำเข้ามาใช้ในสงครามครั้งนี้ด้วยซึ่งก็มี เห็นได้ชัดนะครับว่าเรานำมาใช้ นี่ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไม ทหารกัมพูชาถึงสูญเสียระดับหมื่นผมยืนยันนะครับ ไม่ฟังผิดแล้วครับระดับหมื่นขึ้นไปหมื่นอัพนะครับ สูญเสียมาก ทหารหน้าเก่าๆของกัมพูชาหายจากพื้นที่แนวหน้าการสู้รบไปเป็นจำนวนมาก ทหารที่เข้ามาใหม่ในปัจจุบันล้วนเป็นทหารรุ่นใหม่วัยหนุ่มทั้งนั้นซึ่งเพิ่งเกณฑ์เข้ามาไม่เกิน3 เดือนนี้เองซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเกิดการรบครั้งใหม่ซึ่งตัวผมเองเนี่ยมั่นใจว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้ง เขาจะหนักกว่าครั้งที่แล้วครับ เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เขาเกณฑ์เข้ามาไม่มีประสบการณ์ทางการรบเลย ส่วนพวกที่มีประสบการณ์ถ้าไม่หนีทหารก็ เป็นปุ๋ยแล้วครับเป็นปุ๋ยไปหมดแล้ว นะครับเพราะว่าการใช้อาวุธของกองทัพไทยอ่ะนี่เราผมยังพูดได้เลยนะว่าเรายังใช้ไม่เต็มศักยภาพนะ แล้วใช้หลักในยุทธวิธีคือตั้งรับเชิงรุก นะครับ ยุทธการยุทธบดินต่างๆนั่นคือเป็นแผนการรบนะครับ เป็นเขาเรียกว่าแผนการรบแผนป้องกันประเทศนะครับซึ่งการกองทัพไทยทำมาเกือบ 50-60 ปีแล้วเรื่องแผนป้องกันประเทศแล้วก็เราก็ให้แต่ละเหล่าทัพไปซ้อมรบตามแผนป้องกันประเทศนั้นๆซึ่งการทำของเราเป็นระเบียบแบบแผนมากๆการกำหนดแผนการรบต่างๆตั้งเป็นชื่อยุทธการนู่นนี่นั่นเนี่ยก็คือเกิดจากการเราสมมุติพื้นที่การสู้รบขึ้นมาว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้แล้วเราก็ซ้อมรบไปตามนี้ไปตามแผนเผชิญเหตุนะครับ ก็ ทุกคนลองดูคลิปดูนะครับปตอ 40 L70 สามารถติดตั้งระบบ Flycatcher ก็คือระบบต่อสู้อากาศยานเรดาร์ได้ แต่นี่เรามาใช้ในภาคพื้น ทุกคนลองคิดดูสิครับว่ากระสุนขนาด 40 มิลลิเมตรที่เราใช้มีทั้งแตก ปะทะแตกแล้วก็แตกอากาศ ปะทะแตกนี่คือเจอคนหนึ่งคนกระสุน 40 ก็กระจุยครับ กระจุย นะครับ แล้วก็มีหัวแตกระเบิด ซึ่งนี่ก็ไม่ต่างกับการยิง RPG การยิง RPG เนี่ยคือยิงทีละนัดทีละนัด แล้วก็บรรจุใหม่แล้วก็ยิง แต่ 40 L70 เป็นปตอ ปืนต่อสู้อากาศยานซึ่งไม่อั้นนะครับ วินาทีหนึ่งยิงได้ตั้งกี่นัด ทุกคนก็ลองไปคิดดูนะครับว่าร่างกายมนุษย์ที่ไหนจะทานทนต่อกระสุนแบบนี้ แล้วยิ่งเจอแตกอากาศเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลย เป็นชิ้นๆนะเป็นริ้วๆอะครับ ไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไมกองทัพกัมพูชาถึงสูญเสียมากมายขนาดนี้นะครับ ซึ่งเราบูรณาการทางการรบจะว่าเป็นทันสมัยก็ไม่ใช่ เราบูรณาการทางการรบ พัฒนาการรบของเราเป็น ตัวของกองทัพไทยเอง ซึ่ง คนที่วิเคราะห์ทางการทหารของทั่วโลกเขามองเราไปอีกแบบแล้วนะครับ ตอนนี้เขามองว่าเราพัฒนาระบบการรบเป็นของตัวเราเอง เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพากันแล้ว วันนี้เรามีดาวเทียม เรามีตาที่ส่องจากนอกโลกถึง 4 ตา คีออส1คีออส2ที่ว่าเป็นสำรวจทรัพยากรธรรมชาตินะครับ แต่จริงๆก็ใช้ในการเป็นสอดแนมได้ ใช้ทางยุทธวิธีทางทหารได้ แล้วก็นภา1นภา2อันนี้เป็นดาวเทียมสอดแนมแท้ๆนะครับ ของกองทัพอากาศ ซึ่งคีออส3และนภา3จะขึ้นสู่อวกาศภายในปีนี้นะ ตามแผนกำหนดเดิม ผมไม่มั่นใจว่าจะเลื่อนไหม นะครับ ก็ฝากทุกคนเอาใจช่วยกองทัพของเราด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าเราวันนี้เราพัฒนาไปไกลมาก แล้วเราจะไปไกลกว่า จากประสบการณ์ที่เราได้รับจากการรบในวันที่ระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคมถึง 28 กรกฎาคม เราจะ ทางด้านภูมิภาคเอเชียเนี่ยเราจะเป็นอันดับต้นๆของเอเชีย ในด้านทางการรบนะครับ แล้วก็ยุทธวิธี บวกผสมกับความทันสมัยและอาวุธเก่าแก่ที่เราประจำการมากกว่า 10 30 40 ปี บางอาวุธยังตั้งเกือบ 50 ปี แต่เราก็ยังใช้ได้ดี ต้องชมครับว่ากองทัพไทย กองทัพสยาม กองทัพแห่งชาติสยามเรา เก่งจริงๆ และแกร่งมากณวันนี้ สวัสดีครับ